สวัสดีครับ ผมแด๊ะครับ หรือ ฉายาในวงการแด๊ะ อยุธยาครับ เดี๋ยวก็ จะพาไปดูกันว่าวันๆตื่นมาทำอะไรมั่ง ครับตัวนี้ก็เป็น ไอ้ตั๊ดหมาที่ บีดขึ้นมาเอง น่ารัก ไม่แพงสุดแต่ว่ารักสุด ชื่อเสียงในวงการรถก็คือชอบทำรถแข่งแล้วก็ ทำไปเรื่อยๆตอนนี้ก็มีเกือบทุกรุ่นแล้ว แล้วก็แข่งเกือบทุกรายการ ก็ น้องๆก็ติดตามในเรื่องรถแล้วก็ รถแข่งรถแว้นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ส่วนใหญ่จะแข่งในสนามเพราะว่าไม่แนะนำให้แข่งตามท้องถนน ก็ชอบไปดูแข่งรถตามสนาม แล้วก็ พอโตมามีรายได้ ก็ ทำเองทำตามอู่ตามเพื่อนที่รู้จักอะไรเงี้ยก็คือตอนนี้ก็คือเป็น เหมือนตัวหลักๆเอาไว้แข่งรายการใหญ่ๆครับ ครับเดี๋ยวพาไปดูหมาครับ ที่นี่นะครับก็เป็นฟาร์มที่เอาไว้บีดพ่อหมาแล้วก็แม่หมาที่เอาไว้ผสมที่ผมทำขายอยู่ก็คือนำหมาเข้ามาเองแล้วก็ ใครมีตัวเมียมาผสมมาทับมาอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวเชิญเข้าไปดูข้างในครับ ทีแรกก็เลี้ยงเล่นๆ แล้วก็ พอเลี้ยงไปสักพักหนึ่งก็เอาหมาเข้ามาเองจากอเมริกาบ้างอะไรบ้างก็คือพอพันธุ์ขายแล้วก็รับผสมด้วยก็คือใครมีตัวเมียก็เอามาทับเอามาอะไรเงี้ยได้พิทบูจะมีหลายสายพันธุ์นะก็มี เป็นพิทบูแล้วก็เป็น หมาแดงแล้วก็แต่ส่วนที่ผมเลี้ยงมันเป็นบูลลี่สายพันธุ์ก็เป็น exotic ใครสนใจก็ ลองติดต่อมาทาง Facebook ก็ได้ จะทับหรือว่าจะซื้อลูกหมาเราก็มีหมดตอนนี้เราเริ่มกิจการเริ่มใหญ่ขึ้นคือนำหมาเข้ามาเองแล้วก็ มีตัวเมียหลายตัวคือทับขายเองด้วยแล้วก็รับผสมด้วยครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็นพ่อหมาชุดแรกๆที่ทำกับเพื่อนร่วมกันครับ ก็เป็นพ่อของไอ้ตั๊ด ชื่อมาคัส ก็ใครสนใจ จะซื้อลูกหรือว่าจะทับจะอะไรก็ติดต่อได้เลยครับ ราคาเป็นกันเอง นี่ครับลองดูครับ อันนี้ก็เป็นที่แรกครับของกิจกรรมที่ต้องทำทุกวันก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่า จะพาไปที่ไหนต่อครับ ประวัติส่วนตัวก็เป็นคนอยุธยาเกิดที่อยุธยาครับนิสัยใจคอก็เป็นคนดูแบบว่า ดูภายนอกก็จะดูเหมือนจะยิงๆแต่ที่จริงแล้วก็อยากให้ลองมาทักลองมาคุย ลองเข้ามาครับลองเข้ามาสัมผัสดูก่อนว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมต่อไปครับว่าจะไปที่ไหนกัน ครับผม ครับมาพบกับกิจกรรมที่2ของเรานะครับ อาจจะไม่เหมาะกับหน้าตาเท่าไหร่แต่ชอบครับ ว่างๆก็มาทำบุญประจำที่วัดพนัญเชิงครับให้อาหารปลา เวลาไปไหนมาไหนเดี๋ยวนี้ครับก็ คนรู้จักมากขึ้นใน ประเภทพวกน้องๆนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยเวลาไปไหนก็จะเข้ามาทักเข้ามาขอถ่ายรูปเข้ามา เหมือนกับว่ารู้จักเราในเรื่องมอไซค์ด้วยแล้วก็รถที่เราแต่งที่เราแข่งที่สนามแล้วก็ แต่งไว้ตามร้านตามอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มากขึ้นครับมีมากขึ้นเรื่อยๆก็รู้สึกดีครับที่มีเด็ก ชื่นชอบในสิ่งที่เราทำก็คือ มีเข้ามาเรื่อยๆก็คือเข้ามาแบบว่าพี่รถสวยชอบอะไรอย่างเงี้ยรถแรงแข่งอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกดีครับก็เลยทำต่อไปเรื่อยๆคือไม่เดือดร้อนใครก็ไม่มีปัญหาอะไรครับส่วนใหญ่เป็นเด็กวัยรุ่นที่ชอบแต่งรถ ก็คือรถที่เราทำพี่ชอบรถคันนี้คันนู้นของพี่อะไรเงี้ยก็คือมันก็เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจของเราที่แบบว่าเราทำตรงนี้แล้วมีความสุขคือเราชอบความเร็วแล้วก็มันได้ผลตอบแทนขึ้นมาเยอะครับ จากแต่ก่อนก็ไม่ค่อยมีใครรู้จักไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ยพอแต่ถามว่า เรื่องความเร็วกับเรื่องแต่งรถอะไรเราชอบมาตั้งนานแล้วครับแต่เพิ่งตอนนี้สื่อสังคมออนไลน์มันชัดเจนมากขึ้นนะครับ ก็เลย ดีใจครับที่มันมีคน รู้จักเรามากขึ้นนะครับในเรื่องรถชอบแต่งมานานแล้ว แต่ว่าในเรื่องความเร็วก็เพิ่งจะมาเข้ามามีเพื่อนที่ดีคือทำรถให้ ตามอู่ตามอะไรเงี้ยคือเราสนิทกันก็คือเหมือนทำเต็มที่ให้เราก็คือให้เราได้มีที่ยืนมากขึ้นในสังคมก็คือไม่ได้ทำไปวันๆทำแว้นไปวันๆคือเดี๋ยวนี้พอแข่งในสนามพออะไรอย่างงี้ก็รู้สึกดีครับมีเพื่อนตอบรับที่ดีแล้วก็ ค่าใช้จ่ายค่าอะไรก็เบาลงครับก็อยากให้น้อง ทำแข่งในสนามมากกว่าครับไม่แนะนำครับไม่แนะนำให้แบบว่าแว้นตามถนนหรือว่าอะไรเงี้ยพี่ผ่านมาหมดแล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้นมา ก็มีเสี่ยงไปวันๆถามว่าทุกที่แข่งในสนามเสี่ยงไหมก็เสี่ยงแต่ว่า safety ก็อย่างน้อยรถพยาบาลถึงเราไวกว่า ถึงมีปัญหามีอะไรเงี้ยก็คือช่วยชีวิตเราได้ 50-50 ดีกว่าไปชนบนถนนก็ไม่มีใครช่วยอะไร ครับหมดไปอีกหนึ่งกิจกรรมเดี๋ยวพาไปดูกิจกรรมต่อไปกันครับ ไปที่ที่ผมชอบมากตอนนี้ ถึงแล้วครับสถานที่ต่อไปเดี๋ยว เราไปลองดูกันว่ามันคืออะไร นี่ครับ วันนี้เราพามาช้อปปิ้งครับ ดูเสื้อผ้า เป็นสถานที่ที่ชอบมาที่สุดแล้วก็มานั่งเล่นตอนเย็น ก็น้องๆก็แวะมาซื้อที่นี่ได้นะครับชอบรถหรือความเร็วตั้งแต่อายุเท่าไหร่ก็ชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วเพราะว่าพวกพี่ชอบแข่งรถก็อาศัยขโมยรถพี่ออกไปขี่มั่งอะไรมั่งอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้ก็เลย พอโตขึ้นมีรายได้ของตัวเองก็ชอบแต่งก็ยังทำอยู่ เรื่อยๆเมื่อก่อน บนถนนก็ยังไม่มีอะไรตอบรับ ก็มีตอนนี้พอแข่งสนามพอเข้าไปแข่งในสนามพออะไรก็มีถ้วยรางวัล มี อะไรที่ตอบรับดีขึ้นสื่อออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยก็คือ มีถ้วยรางวัลมีถ้วยเกียรติยศให้เราถึงเสียตังค์ไปแต่มันก็ยังภูมิใจ ที่เราได้อะไรกลับมาสนามไหนที่ภูมิใจ ก็เป็น บ้านเราใกล้หน่อย บางกอกแดกอเวนิว ก็จะจัดงานบ่อยหน่อยก็ เมื่อก่อนตอนแข่งรถยนต์ก็ยังไม่ภูมิใจขนาดนี้ไม่เท่ากับมอไซค์ก็คือเหมือนเข้าถึงคนมากกว่าในเรื่องของน้องที่เข้ามาทักเข้ามาคุยเข้ามาอะไรเงี้ย ดีกว่า รถยนต์ ว่างๆก็เข้ามาครับ บาร์โค้ดอยุธยาที่นี่ราคาเป็นกันเองก็ร้านพี่ชายผมเองมีอะไรก็บอกว่ามาจากผมเดี๋ยวมีส่วนลดครับก็นี่มืดแล้วเรากลับฐานกันเลยดีกว่า จบไปอีกหนึ่งวันครับวันนี้เป็นไงบ้างครับพาเที่ยวจังหวัดอยุธยา ก็ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทาง Facebook แด๊ะ อยุธยาแล้วก็ www.boxzaracing.com ครับวันนี้ไม่ไหวแล้วขอตัวเข้าไปนอนครับสวัสดีครับ